สวัสดีครับผมซันจาก SC Film Crew นะครับ
ผมทีจาก SC Film Crew ครับ
และวันนี้กลับมาอยู่กับรายการ thecrewtalk กันอีกครั้งครับ
เย
และวันนี้เราจะมารีวิว
้
Toyota Camry ทั้ง 2 รุ่น
ใช่ เราจะมาเปรียบเทียบกันว่าตัวเก่ากับตัวใหม่มันมีอะไรแตกต่างกันบ้าง
ใช่ จะบอกว่าความจริงอะเราเคยจะทำเป็นคลิป ตอนเรามี Camry ถ้าใครจำไม่ได้ เราเคยได้รีวิว Camry ใครยังไม่เคยดูกดลิงก์ตรงนี้นะครับ
ถูกด้านใช่ไหมถูกด้าน
ถูกก็เดี๋ยวไปกลับเอาก็ได้ถ้าไม่ถูก
<laughs> เป็นแบบในคลิปนั้นอีก หมุน
ต้องถูกแล้วนะนั่นแหละครับ ก็เราก็เลยจะมารีวิวกันตรงนี้ว่า รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่แตกต่างกันยังไง
โอเค เรามาเปรียบเทียบรุ่นที่เราเคยขับกันก่อนก็คือ 2.0G ก็คือ
ใช่
ทั้งตัวเก่าทั้งตัวใหม่เลย
เอารุ่นใหม่ก่อนไหม
อ่ะ รุ่นใหม่ก่อนก็ได้
รุ่นใหม่นะครับ Toyota 2.0G เกียร์ออโต้ 6 สปีด พูด stat กันเร็วๆ167
อืม
แรงม้าแรงบิด 199 นิวตันเมตรนะครับ มาพร้อมกับตัวแพลตฟอร์ม TNGA ที่เราขับแล้วรู้สึกว่าโคตรดีเลยครับ
นุ่ม ขับแล้วมั่นใจมากเลย
โคตรดีเลยครับ ขับดีจน ดีเกินไปครับ
จนอยากได้มาครอบครองสักหนึ่งคัน
ใช่ไหมครับ นั่นสิครับ ตัวแรงม้าแรงบิดต่างกันไหมตัวใหม่กับตัวเก่า
<laughs> ตัวเก่ากับตัวใหม่ไม่ต่างกันเลยครับ เป็นเครื่องแพลตฟอร์มเดียวกันก็คือ T4S
เกียร์เนี่ยจำได้ว่าเป็นลูกเดียวกัน แต่อาจจะถูกเปลี่ยนเรื่อง programming ใหม่นิดหน่อย
แต่ที่ต่างกันอ่ะแน่ๆก็คือการรองรับน้ำมัน ซึ่งตัวใหม่เนี่ยจะสามารถรองรับ E85 ได้ แต่ว่าตัวเก่าอ่ะรับได้แค่ E20
E20 ก็ถือว่าใช้น้ำมันได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ได้น้ำมันถูกขึ้นนั่นเอง
Yeah ประหยัดแล้วก็รักโลกนะฮะ
พูดถึงภายนอกแล้วกันไหม
ภายนอก
ภายนอกนะครับ หน้าตาต่างกันอย่างชัดเจน
จะสังเกตว่าเขาเปลี่ยนโฉมทั้งหมดเลยนะฮะ
เขาดูเรื่อง aerodynamic ด้วยสำหรับตัวใหม่
ใช่ ก็
ใช่
drag coefficient ลดไป 0.2 ซึ่งถือว่าเยอะนะครับ เลขอาจจะดูน้อยแต่ว่าเรียกได้ว่าเยอะมากๆ แล้วก็ข้อดีของโฉมใหม่เนี่ยก็คือ stability การควบคุมบนท้องถนน
เพราะเขาเปลี่ยนช่วงล่างและชัดซีใหม่ สติฟมากขึ้นอีกเหรอ
ซึ่งก็ทำให้ตัวรถเนี่ยเบาลงแล้วก็ขับได้ง่ายขึ้นประหยัดน้ำมันเข้าไปอีก
ที่มันแข็งมากขึ้นนี่คือช่วงล่างหรือว่าแชสซี
แชสซีครับ
อ๋อแชสซีใช่ไหมเพราะช่วงล่างที่เรานั่งอ่ะมันไม่
stiffness ไม่ใช่บอกว่าแย่นะ stiffness ไม่ใช่แปลว่าแย่นะ
โอเค
stiffness แปลว่าแบบเรื่องแบบความ
ตัว body มันจะไม่บิด
ทนทาน ใช่
แล้วมันจะทำให้รถขับดีขึ้นซึ่งขับดีจริง ย้ำกันอีกครั้ง
<laughs> น่าเอาไปลงสนามเนาะ
น่าจะมันนะ มีล้อที่หน้าตารู้สึกว่าตัวเก่าสวยกว่า ลายของตัวใหม่มันจะเป็น ก้านคู่ 5 ก้าน ตัว 2018 มัน จะใช้ กี่ก้านอ่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก้านนะครับ เป็น 10 ก้านที่แครี่มาจากรุ่นเก่า
ไหนๆเราก็มาพูดถึงไอตัว Camry 2.0 แล้วเนี่ย คือตอนเนี้ยขับCamry 2.0 Extremo 2018 อยู่ ก็คือไม่ได้ต่างกันมาก แต่ที่ต่างเนี่ยคือมันจะมีเขาเรียกอะไร damper ใช่ไหม
มันจะมีค้ำโช้คซึ่ง what
ซึ่ง ตัวผมเองเนี่ยขับแล้วไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างเท่าไหร่ แต่ว่า บางคนขับแล้วเขาบอกว่าเออรู้สึกถึงความแตกต่างเวลาเข้าโค้งอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าผมเองไม่ได้แบบมีประสบการณ์เยอะเวลาขับรถอะไร
มันแค่ทำให้มันจะลิงก์ตัวโช้คซ้ายกับโช้คขวาให้มัน
อืม
สั่นในทางเดียวกัน
ใช่
มันก็เลยจะทำให้รถนิ่งมากขึ้นแล้วกัน
พบว่าขับ Extremo เนี่ย ประหยัดน้ำมันสู้ตัว 2.0 ธรรมดาไม่ได้
ซึ่งอันเนี้ยเราก็เคยคุยกันว่ามัน เป็นเพราะอะไรล้อ ถูกป่ะที่ตอนนั้นเราคุยกัน
อ่าใช่ล้อที่มีขนาดใหญ่ขึ้น กว้างขึ้น แล้วก็ยังมี
จาก 16เป็น17ป่ะ
ใช่ครับใช่ ต่างกันนิ้วหนึ่ง
จาก เป็น17แล้วก็มีเรื่องอะไรอีกอะ aero part ต่างๆเป็น drag
ไอ้พวกเขาเรียกอะไรนะ body part ทั้ง skirt ทั้ง
ใช่
splitter
สปอยเลอร์ก็มีนี่
ทั้งหลาย สปอยเลอร์เล็ก
แต่มันกลายว่ามัน
ๆนั่นแหละ
ทำ turbulence เดานะ ถ้าใครรู้ก็บอกกันก็ได้นะครับว่าทำไม Camry Extremo ถึงกินน้ำมันมากกว่า Camry ตัวธรรมดา เรามาเทียบรุ่นอื่นไหมไหนจำได้ว่าบอกว่ามี 2.5 ใช่ไหม
อืมได้ ก็โอเค พูดถึงตัวเก่าก่อนนะ ตัว Toyota Camry ตัวเก่าเนี่ย ที่เป็น 2.5 จะมีแรงม้าอยู่ที่ 181 แรงม้า แล้วก็ 231 นิวตันเมตร นะครับ แต่ส่วนตัวใหม่เนี่ย แรงม้าเขาเยอะขึ้นจากอย่างที่ว่า 181 ขึ้นมาเป็น 209 แล้วก็แรงบิด มากขึ้นไปเป็น 250 นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งก็เยอะขึ้นมานิดนึง แต่ว่าทำให้การขับเนี่ยสบายมากขึ้น
แล้วเกียร์ก็เปลี่ยนได้ปะ
ใช่ตัวเดิมเป็น 6 speed แต่ว่าตัวใหม่เป็น 8 speed ครับ
8 speed yes
เพิ่ม acceleration ในขณะเริ่มต้น
ซึ่งอยากลองขับมากเลยอะ
แต่เขาบอกว่าข้อเสียคือบางทีมันเปลี่ยนไม่ค่อย
smooth อะ
precise เท่าไหร่ไม่ค่อย smooth
ก็เป็น ปกติของเกียร์เยอะได้ไหมที่มัน
<laughs> ก็น่าจะเป็นข้อเสีย
เลือกเกียร์ ไม่รู้เลือกเกียร์ไม่ถูกอะว่าจะไป เกียร์หรือถอยหรือเปลี่ยนหรืออะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่
ในบางจังหวะความเร็วที่ มันงง
อันนี้ก็อยู่ที่เท้าคนกดด้วยแหละครับ ว่าจะสั่งคอมพิวเตอร์ให้มันใช้เกียร์อะไร เพราะว่าถ้าเรากดเยอะมันก็ตัดเกียร์ลง
ใช่แต่เดี๋ยวต้องลองไปลองก่อนนะเพื่อจะได้ลอง Camry ตัวอื่นๆให้ครบ เราก็อยากลองและอยากเทียบว่า
อืม
มันแตกต่างกันยังไง เพราะมันเป็นรถที่ดีมากจำกันอีกครั้ง
ชอบแพลตฟอร์มเขาอ่ะงั้นเราไปต่อกันที่รุ่นไฮบริดนะครับ ก็คือไอตัวก่อนที่จะเป็นรุ่นล่าสุดนะครับ ก็คือตัวก่อน 2019 เนี่ย จะมีแรงม้าน้อยมากๆ ซึ่งอันนี้ผมแปลกใจ ถึงจะเป็นเครื่อง 2.5 ก็จริง แล้วก็มีระบบไฮบริดก็จริง แต่ว่ามีแรงม้าแค่ 105 แรงม้านะครับ แต่แรงบิดอะเยอะอยู่อยู่ที่ 270 นิวตันเมตรนะครับ ส่วนตัวใหม่เนี่ยแรงม้าเขาเยอะมากๆ เยอะถึง 211 แรงม้า แล้วก็ 221 นิวตันเมตร อันนี้ก็คือรวมมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วนะครับ
แต่มีคนบอกนะว่าไอ้การบวกตัว แรงม้าแรงบิดของรถที่ใช้ไฟฟ้ากับเครื่องยนต์รวมกัน
เออ
มันบวกตรงไม่ได้
อือฮึ
เขาบอกว่าความจริงมันต้องมีไปอะไรสลับอะไรยังไงอะไรทั้งอย่างอ่ะ
ก็
มีพี่คนหนึ่งเคยบอกไว้ เดี๋ยวเราอาจจะลองเอาพี่คนนั้นมาคุยกันได้นะน่าจะสนุกว่ะ
น่าสนใจเพราะว่าเวลาแบบไปเปรียบเทียบรถระหว่างคันนู้นกับคันนี้เออเราจะได้เปรียบเทียบถูกว่าเอาสรุปนิวตันเอ้ยไม่ใช่นิวตันแรงม้าเนี่ยมันเท่านี้จริงไหม
ใช
อย่างเช่น่ไอ้ topic ที่เราพูดถึงเรื่องรถโวโวที่บอกว่า600กว่าม้า จริงๆมัน600จริงไหมจริงๆมันอาจจะแค่200ถึง300ก็ได้
มาสรุปนะฮะ กับการ compare Toyota Camry ชอบตัวไหนมากกว่ากัน
ถ้าให้เลือกจริงๆเหรอ ก็ชอบตัวใหม่มากกว่าอยู่ดี โดยเรื่องการประหยัดน้ำมัน ความสบาย แล้วก็การที่เครื่องยนต์ใหม่เนี่ยมันประหยัดน้ำมันมากกว่าเยอะ ความฉลาด
โอเค
แล้วก็แพลตฟอร์ม TNGA ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราปลอดภัยมากเวลาเราขับ
และของเล่นที่เยอะมาก
ทั้งๆที่เป็นรุ่น 2.0 ต่ำสุดเนี่ย เขาก็ offer ของให้เยอะมากๆ อย่างที่เรารีวิวไป
มีเบรกโฮนะครับ มีดับเครื่องอ่ะ
I start stop
ซึ่งมันดีมากเลยอะพอมันใช้ชีวิตทุกวันแล้วมันโอเค
แล้วมันเงียบมากๆ
ถูกต้องเลย
การซีลเสียงด้านนอก ถ้าเทียบตัวเก่ากับตัวใหม่เนี่ย การซีลเสียงเนี่ยต่างกันอย่างชัดเจน ตัวเก่านี้จะได้ยินเสียงข้างนอกเยอะมาก แต่กับตัวใหม่เนี่ยเป็นแบบ European Quality เลย
เก็บ แล้วเครื่องเสียงอะ
เครื่องเสียงตัวใหม่ก็ยังดีกว่าอยู่ดี ดีไซน์การวาง speaker ของเขามันทำให้เสียงมัน travel รอบรถได้ดีมากขึ้น
แล้วก็รู้สึกว่าหน้าจอ interface ใช้งานง่ายกว่า
เพราะว่า 2.0 ตัวเก่าถ้าเป็นตัวต่ำสุดอะนะ จะไม่มีจอด้วยซ้ำเป็นวิทยุธรรมดา
แล้วเหมือนตัว Eximo จะได้จอ OEM ที่เหมือนเอายัดเข้าไปถูกป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่จอของมันเลย แต่ Toyota Camry ตัวใหม่ก็จะเป็นจอของมันเลย เจ๋งจริง
ก็สะดวกต่อผู้ขับ
ก็เป็นสไตล์ Toyota แหละว่าแบบทำรถใช้ง่ายใช้ทุกวัน
ใช่
ก็จากที่เรารีวิวไปนะครับ Toyota Camry ตัวใหม่ 2.0G ที่เรารีวิวกันไปตอนนั้น เราก็เอามาเทียบกับ 2.0G เหมือนกันป่ะ G เหมือนกัน ในตัวเก่านะครับ ซึ่งก็จะเห็นได้ชัดว่าทั้ง2รุ่นเนี่ยห่างความจริงห่างปีกันไม่ได้เยอะแต่
ใช่ใช่
ถูก พัฒนาขึ้นมาเยอะมากพอสมควรจากแพลตฟอร์ม TNGA นั่นแหละเราก็พูดถึงทุกรุ่นแล้วเรา มาสรุปคลิปนี้ด้วยราคาของแต่ละรุ่นไหมล่ะ
ก็ได้นะ
2.0G นะครับ 1.4 ล้าน 2.5G 1.5 ล้าน 2.5 Hybrid ตัวธรรมดา Hybrid ตัวธรรมดานะ 1.6 ล้าน และตัวท็อปอย่าง Hybrid Premium นะครับ อยู่ที่ 1.799 นั่นเอง
อืม ราคาก็ไม่ได้แพงมาก
ก็เมื่อเทียบกับคู่แข่งยังไงก็พอๆกันอะแล้วความจริงน่าสนใจกับการเทียบคู่แข่งมากนะ ตัว Accord
ที่มีมอเตอร์คู่และแรงม้าที่สูงกว่ามากๆ ซึ่งถ้าใครอยากอ่านรีวิวก็ไปอ่านได้นะครับในเพจ The SC Film Group ใน Facebook
และนั่นคือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง SC Film Crew ด้วยฮะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับ
ก็สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ ครับครับ เดี๋ยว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  <laughs> โอเค